ครับ ลูกแม่น้ำตาลครับ หลับครับหลับ <laughs> ได้ยินเสียงพะโวเพเวครับ36มื้อแล้วครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่โอ้โห นะครับ นี่ นอนครับนอนช่วง 10 โมงกว่าๆครับ กินแล้วครับ ครับ ส่วนที่นอนครับ เพราะว่าอีกจักหน่อยช่วงเที่ยงๆครับอากาศร้อนครับ ผ้านี่ต้องชุบน้ำ ว่างไว้ครับ มันสั่นนอนบ่ได้ครับเพราะว่าอากาศร้อนครับ อันนี้น้ำกินมีครับ ถังน้ำครับ เอาไว้ครับเพราะว่าสิได้เย็นครับ สังเกตไหมครับเวลานอนครับที่อยู่ข้างถังน้ำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนต้องหาอิหยังเย็นๆครับไว้ใกล้ๆเพิ่นครับ อันนี้สิเป็นอาหารมันครับ ผสมใส่กับนมชงครับนมผงครับ ดูความว่ากินนมแม่ไปแล้ว ค่อนข้างสิอิ่มแล้วครับเอาอาหารเข้ามาก็บ่ค่อยกินแล้วครับ ครับกำลังดื้อครับ ส่วนที่ต้องการพักผ่อนครับ ช่วงนี้นมแม่สิกินน้อยลงแล้วครับ สิหันมากินพวก อาหาร เม็ดแล้วก็ นมชงครับ ผสมใส่กันครับ อาหารเม็ดนี่ต้องเป็นสูตรของ หมาน้อยนะครับ แล้วก็เอาไป แช่น้ำอุ่นครับให้มัน นิ่มๆจักหน่อยครับค่อยเอานมลงครับให้มันเย็นแล้วค่อยเอามาให้กินครับ ครับ นอนครับ ครับสองนายนี่ บ่ยอมนอนครับย่างนำตลอดครับ ครับ เบิ่ง <laughs> หมู่เพิ่นนอนเบิดเด้อครับ ค่อนข้างที่สงสัยครับ ครับช่วงนี้กินอาหารกิน น้ำเป็นแล้วครับน้ำต้องมีให้ตลอดครับ ครับยังบ่ยอมนอนเลยครับ ครับหลังจากเบิ่งลูกแล้วครับมาเบิ่งแม่น้ำตาลแม่น้ำตาลนี่ต้องแยกออกครับ แยกเพิ่นเอาไว้ต่างหากครับเพราะว่าลูกเพิ่นตัวใหญ่แล้วครับ ถ้าเอาไว้นำกันบ่ได้พักผ่อนครับ ครับร้อนครับ <laughs> ต้องหาหม้องเย็นๆคือกันครับน้ำตาลน้ำนี่ต้องราดให้ตลอด ครับถ้าอยู่ข้างนอกครับ ถ้าบ่ราดให้เพิ่นก็สิราดเองครับขาเชียครับ <laughs> เพราะว่าอากาศร้อนพื้นปูนก็ร้อนครับ ยัง อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับน้องน้ำตาลครับ ให้กิน มื้อละ 3-4 เวลาครับนมครับให้ลูกครับครับเบิ่งครับร้อนครับ เพราะว่าสิให้กินดูก็บ่ได้ครับเพราะว่าลูกเพิ่นตัวใหญ่แล้วครับ เขี้ยวงอกออกมาแล้วครับ ฟันโผล่แล้วครับ ก็สิ กัดนมแม่เจ็บครับก็เลยต้องให้กินเป็นเวลาครับบ่ให้อยู่นำกันตลอด ด้วยความว่าน้ำตาลถ้าอยู่ตลอดก็คือบ่ได้พักครับ อันนี้ถ้ามาอยู่ข้างนอกก็สิประมาณนี้ครับย่างแล้วก็หาหม้องเย็นๆนอนครับ ครับหลังจากเบิ่งแม่น้ำตาลแล้วครับมารวยครับเบิ่งครับ สิฮ้อนส่ำใดครับอากาศครับ อันนี้ยังบ่ได้เที่ยงนะครับ แค่ 10 โมงกว่าๆครับ มารวยอยู่ในกรงครับ พัดลมครับ สองตัวเลยครับซ้ายขวาครับ ยังฮ้อนอยู่ครับ อาการครับเศร้าครับ <laughs> มารวยค่อนข้างสิ ฮ้อนเก่งครับเพราะว่า อ้วนครับอ้วนขึ้นครับ ใกล้ๆครับเสียงเศร้าครับ อันนี้ประตูกรงบ่ได้ล็อกครับ คือให้เพิ่นย่างออกย่างเข้าได้ครับ อีกจักหน่อยก็สิได้เอาน้ำมาราดพื้นนี่ครับเพราะว่าให้เย็นครับ คันซั้นร้อนครับอยู่บ่ได้ครับขนาด บ่ทันได้เที่ยงครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศช่วง 10 โมงกว่าๆครับลูกน้องน้ำตาลครับ36มื้อแล้วครับ กินเจงครับตัวใหญ่แล้วครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำดีก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ